มีคำกล่าวว่า ตายเพื่อไม่ตาย คำว่าตายคำแรก หมายถึงอัตตาตาย อัตตาของขันธ์ห้า ตัวตนของขันธ์ห้าตาย ขันธ์ห้ามีอะไรบ้าง รูป เวทนา สัญญา สังขาร แล้วก็วิญญาณ ชาวพุทธจะคุ้นเคย ขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ปุถุชนเนี่ยจะมองเห็นว่าเป็นอัตตา เป็นตัว รูปขันธ์ก็เป็นตัว เข้าไปยึดติดเข้าไปหลงเพลิน เวทนาขันธ์ก็เป็นอัตตาเป็นตัว สัญญาสังขารวิญญาณ ถ้าง่ายอย่างนี้ปุถุชน มองเห็นว่าเป็นอัตตาตัวตน ฉะนั้นให้ตาย อาจใช้คำว่าฆ่าตัวตายก็ได้ ฆ่าตัวตายก็คือฆ่าอัตตาตัวตนของขันธ์ห้า ฆ่าด้วยอะไร จะใช้คำว่าฆ่าด้วยสุญญตาก็ได้ ฆ่าด้วยสติปัญญา ฆ่าด้วยสุญญตา อาวุธในการฆ่ากิเลสทั้งหลายทั้งปวง โดยเฉพาะ ฆ่าอัตตาตัวตนของขันธ์ห้า ต้องฆ่าด้วยสุญญตา สุญญตาก็คือความว่าง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอนัตตา ไม่มีอัตตาตัวตนอยู่จริง แต่ปุถุชนในถูกอวิชชาปิดบัง พระองค์ใช้คำว่าธุลี ธุลีก็คือขี้ฝุ่น อวิชชาในเปรียบเหมือนกับขี้ฝุ่น เข้ามาบังตาปัญญา ถ้าไม่มองไม่เห็นความจริง ที่เรียกว่าอนัตตาของขันธ์ห้า แต่ อริยชน มองเห็นด้วยปัญญาญาณว่า ขันธ์ห้าเป็นอนัตตา ฉะนั้นตาย เพื่อความไม่ตาย ตายคำแรกก็คือขันธ์ห้าตาย อัตตาตัวตนตาย ตายก็คือไม่มีนั่นเอง มองให้เห็นว่าขันธ์ห้าไม่มี นั่นแหละคือตายแล้ว เผาไปแล้ว และจะเข้าถึงความไม่ตาย ความไม่ตายก็คือพระนิพพาน ซึ่งเป็น อสังขตธรรม สิ่งที่ไม่ตาย เป็นอมตะธรรม ภาวะที่ปราศจากความปรุงแต่ง เป็นอมตะไม่ตาย ฉะนั้นการที่จะ เข้าถึงความไม่ตายได้ ต้องตาย ทางอัตตาตัวตนเสียก่อน นาฆ่าตัวตาย ไม่มีอัตตาตัวตน ตายเพื่อความไม่ตาย ฆ่าตัวตาย เพื่อเข้าถึงสิ่งที่ไม่ตาย ก็คือพระนิพพานหรือสุญญตา ซึ่งเป็น อมตะธรรม สิ่งที่ไม่ตาย เป็นสิ่งสูงสุดในทางพุทธศาสนา